สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้เรามาอยู่กับทีมงาน RS นะครับ Civil Engineering แล้วก็มาลงงาน โอ้ทรายสวยมากตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ทรายที่มาจากน้ำนะครับที่เขาดูดขึ้นมานะครับแต่ก่อน แล้วก็ต้องเลาะออกนะครับพอดีว่าจะลงลูกรังครับเอาไว้ปูเป็นงาน ทำกำแพงครับกั้นน้ำจะเรียงหินใส่ใน เคบินนะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเรียกชื่อก็เรียงหินใส่ตะกร้านะครับแล้วก็เรียง ขึ้นมาเป็นกำแพงนะครับ แล้วก็หลังจากที่น้ำลดนะครับก็เลยเอารถมานะครับ อยู่กับบุมยาวแต่ก่อนไม่ทันได้ถ่ายนะครับคันนี้ก็มา ล้วงแล้วแต่ก่อนนะครับกับฮิโดแม็กตอนนั้นไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ต้องออกไปก่อนพอดีว่าแกมาสำรวจเองนะครับ หาแนวนะครับหาความลึกของน้ำ อันนี้ก็ได้ลงงานจริงๆแล้วข้างหลังของผมก็ อันนี้ก็เริ่มปูลูกรังแล้วฝั่งนู้น โอ้เสียดายถ้ามีโดรนนี่ สวยเลยบินนะครับ งบยังไม่ถึงนะครับโอ้ต้องรอก่อน อดใจนิดนึง ไม่ลงลูกรังไม่ได้นะครับโอ้ยุบทันทีเลย ก็ประมาณ500 เมตรหรือเปล่าจำไม่ได้ตรงนั้นโชเฟอร์บอกกันนะครับ ความยาว หรือว่าแกจะใส่ เข็มนะครับตีตั้งเป็นกำแพง หรือก็ใครว่าอีกทีหนึ่งแต่ฟังจากโชเฟอร์บอกแกจะเรียงใส่ตะกร้านะแต่ วันนั้น เดี๋ยวใครมาดูอีกทีหนึ่งว่าแกเจาะเสาเข็มหรือว่าใส่ตะกร้าแบบนั้นนะครับ เรียงกัน อันนี้ก็น้ำยังแรงอยู่นะครับ ฝนเพิ่งหยุดไปประมาณ 4-5 วันเองครับ ไปอยู่ ZX รุ่นหนึ่งนะครับ ไม่รู้มา เป็นตัว LC นะครับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยดูน่าจะเป็นตัว LC ออกมากับบูมยาวเลย สีซีดเลยนะครับรถนานเกินตัวรุ่นนี้ ทำสีใหม่นี่ก็ดูดีเลย รถยังดีนะครับเครื่องไม่มีควันเลยนะครับ โอ้กัดเซาะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆก็ดูความกว้างครับจาก กินไปก็เกือบ30 เมตรได้อยู่นะครับเข้ามาข้างในนี้ จากเดิมนะครับ นี่ก็ใกล้กับบ้านคนแล้วด้านหลังเนี่ยถ้าไม่ทำนะครับยิ่งนั้นก็หมดแน่นอนนะครับ มันยิ่ง กินเข้า มาข้างใน ความกว้างก็ประมาณนั้นนะครับจริงๆ จากข้างหน้านู้นที่ ไม้นะครับแล้วก็สุดฝั่งนู้น นี่ก็กินไปเยอะแล้วเหมือนกัน น่าจะเลิกแล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ ทำทางลงแล้ว โอเคนะครับ มาอัปเดตคร่าวๆก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเดี๋ยวค่อยมาตอนแกทำนะครับ เรียง ก่อนจะกลับนะครับ ประมาณ2คันสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ปูทางก่อนนะครับ ไปไม่ไหวจริงๆมันยุบ นี่ก็ถมหลายคันแล้ว พอ ถมเขาเรียกว่าพอเหยียบย่ำ หลายๆครั้งนะครับ ก็เลยยุบตรงนี้มันเป็นที่ติดน้ำด้วยมันติดนี่แล้วเวลาน้ำท่วมมันขึ้นด้วยนะครับน้ำ ขึ้นมาฝั่งนี้เลย ก็เลยทำให้ดินมันอุ้มน้ำด้านล่าง ต้องปูซ้ำอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้ โคเบกับ ฮิตาชินะครับ ต้องเหยียบอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยว เคลียร์ก่อน ฝืนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันติดล่มก็เสียเวลาอีกต้องดึงต้องลาก นี่เขาเอาจาก บ่อเวิร์นคานะตักให้ ได้คุยกับผู้จัดการเมื่อกี้ แกบอกว่า วันนี้วันเดียวนะ ก็เลยไม่อยากเอารถเข้าบ่อตัวเอง ไปซื้อดีกว่า จะได้ไม่ต้องย้ายไปมา เดี๋ยวว่านิดเดียวด้วยประมาณ40เที่ยวนะแกบอก ถ้าเป็นร้อยนี่ก็น่าจะเอารถตัวเองไปตักนะผมว่า หินเยอะๆอยู่เหมือนกัน บ่อของวันคาที่ใครเคยดูก็จะหินทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ ขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ